ฟังดวงกับดวงดีพอดแคสต์ ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ฮ่าฮ่า ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่าน ดวงชะตาของท่านประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ เดือนแห่งความรักตรงนี้นั้นต้องบอกกับชาวลัคนาราศีกันย์ชัดๆไปเลยแบบนี้ว่า ดวงชะตาของท่านนั้นได้ดาวตีโกณถึงลัคนาถึงห้าดวงด้วยกัน คุณฟังไม่ผิดครับ ดาวตีโกณถึงลัคนาท่านห้าดวงด้วยกันคำว่าตรีโกณตรงนี้หมายถึงทำมุมหนึ่งร้อยยี่สิบองศากับลัคนา ประกอบไปด้วยดาวพุธดาวประจำตัวของท่านเองดาวพฤหัสดาวเสาร์ ตรีโกณนะครับถึงลัคนาของท่านคือนับจากลัคนาท่านไปห้าราศี แล้วก็อีกชุดหนึ่งคือดาวราหูกับดาวอังคารนี่ก็ตีโกณนะครับก็กลายเป็นว่าตีโกนหน้าตีโกนหลังอธิบายมายืดยาวกำลังจะบอกว่าไอ้ดาวตีโกนเนี่ยมันบ่งบอกถึงความสำเร็จ วาสนา ถ้าเป็นดวงกำเนิดก็หมายความว่ามีนะครับโชคดีบุคคลให้การสนับสนุนถ้าเป็นดวงจรแล้วนั้นหมายถึงช่วงจังหวะที่ชะตามีความสำเร็จและเจริญรุ่งเรือง อธิบายต่อไปว่าในเดือนกุมภาพันธ์นั้นความสำเร็จต่างๆในเรื่องของงานแทบจะเข้ามาทั้งเดือนเลย นะครับชาวลัคนาราศีกันย์จะทำอะไรก็ขอให้รีบให้เร่ง ขอให้คุณตั้งใจ ประตูแห่งความสำเร็จรออยู่แล้วก็เป็นความสำเร็จในลักษณะที่เรียกว่า สมมติคุณตั้งหวังไว้อย่างหนึ่งว่าจะทำโปรเจกต์ตรงนี้อ่านะครับพอทำไปทำไปมันกลับกลายเป็นว่าไอ้โปรเจกต์ตรงนี้นั้นมันไปแตกแตกหน่อไปอีก สองสาม อันนั่นก็หมายความว่าความสำเร็จที่หนึ่งนั้นมีโอกาสที่จะมีความสำเร็จที่สองที่สามตามมาด้วยเว้ยชาวลัคนาราศีกันย์ นี่แหละครับ ดาวตีโกณถึงห้าดวงห้าดวงนี่ก็เข้าไปครึ่งกระดานแล้ว ฉะนั้นไม่แปลกหรอกที่คุณจะได้รับความสำเร็จตามที่ซินแสหมิงบอก แต่พอมาดูในเรื่องของการเงินกลับกลายเป็นว่าคือความสำเร็จตรงเนี้ยมันก็นำมาซึ่งโชคดีในเรื่องของโอกาสเรื่องการเงิน แต่คุณอาจจะยังไม่ได้รับเงินซะทีเดียวในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ นั่นก็กลายเป็นว่าช่วงเดือนกุมภาพันธ์นั้น รายรับรายจ่ายจุกจิกพอประมาณทีเดียว ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินแม่มโคจรไปอยู่ในเรือนอริ นะครับโคจรไปอยู่ในเรือนอริแต่โชคดีที่ไปอยู่กับดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นคู่สมพล นั่นก็หมายความว่ามันก็ตัวตัวไต่ๆไปกันได้แต่ดาวอาทิตย์เนี่ยจริงๆมันเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ ดาวการเงินไปอยู่กับดาวอาทิตย์เจ้าเรือนวินาศผมบอกเลยว่าเดือนนี้ระวังเรื่องการเงินการทองนิดนึงแยกให้ออกนะครับความสำเร็จในเรื่องของงานก็คือความสำเร็จในเรื่องของงานแต่เงินจะยังไม่ได้เลยก็ไม่แปลกระวังตรงนี้ด้วย ส่วนในเรื่องของความรักต้องบอกว่าในเดือนนี้นะครับ ดาวศุกร์เดินเป็นอริ ระวังระวังปัญหาความรัก คุยกันไม่รู้เรื่องไม่ใครก็ใครคนหนึ่งอยากจะเทกันขึ้นมาเลยนะ บอกไว้ก่อนนะไม่ใครก็ใครคนหนึ่งอยากจะเทกันขึ้นมาเลยแหละ ดาวศุกร์แม่มโคจรอยู่ในเรือนอริ นะครับส่วนดาวเจ้าเรือนคู่ของคุณจริงๆคือดาวพฤหัสก็โคจรเป็นนิจแล้วก็ไปอยู่กับดาวเสาร์ นะซึ่งเสาร์กับอังคารเนี่ยมันก็ตีโกนถึงกัน มันก็จุกจิกใจอยู่เหมือนกันครับในเดือนนี้แม้ว่าคุณจะมีเสน่ห์ต่อคนรอบข้างทั้งหลายแต่เสน่ห์ก็คือหมายความว่าคนมาหลงรักมาชอบแต่คนที่มีความรักอยู่จริงๆแล้วเดือนนี้กลับจุกจิกใจ ยังไงก็ขอให้อดทนนิดนึงครับสวัสดีครับ
ฟังดวงกับดวงดีพอดแคสต์ ยิ่งฟังยิ่งดวงดี